เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ผืนป่าใกล้หมู่บ้านที่ตะโทนแกอาศัยอยู่เป็นแหล่งที่ชาวบ้านเข้าไปหากินนานนมมาแล้วตั้งแต่สมัยอดีตทั้งล่าสัตว์และหาของป่าเอามาประทังชีวิตที่บอกสอนต่อๆกันมาชาวบ้านไม่เฉพาะกับตะโทนเท่านั้นที่ต่างก็รู้จักพืชพันธุ์และสัตว์ป่าเกือบทุกชนิดที่สามารถนำเอามาเป็นอาหารและใช้ประโยชน์ได้หรือแม้แต่ที่จะนำเอามาเป็นยาสมุนไพรรักษาโรค ตาโทนหรือแม้แต่ชาวบ้านรู้จักผืนป่าแทบจะทุกตารางนิ้วในแถบใกล้หมู่บ้านรัศมีเกือบ10 กิโลเมตรที่ต่างก็พบเจอกับสัตว์ป่ามาแทบทุกชนิดทั้งสัตว์ป่าดุร้ายหรือสัตว์ใหญ่ๆอย่างเช่นเสือและช้างที่มักจะหลุดลอดออกมาจากป่าลึกให้เห็นอยู่เป็นประจำแต่ก็ไม่เคยมีใครได้รับอันตรายจากสัตว์พวกนั้นเพราะว่าชาวบ้านหรือแม้แต่พรานรู้จักวิธีการเอาตัวรอดเป็นอย่างดี ที่ยังไม่รวมถึงหลายครั้งหลายหนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่มาที่มีการล่าสัตว์ดุร้ายพวกนั้นเอาเสียด้วยจนสร้างความเข็ดขยาดให้กับพวกมันมากจนไม่ค่อยกล้าที่จะออกมาเพ่นพ่านให้เห็นอยู่บ่อยๆนานๆจึงจะมีสักครั้งหนึ่งนั่นยังไม่รวมเรื่องราวอาถรรพ์ลึกลับอีกหลายอย่างที่พบเจอกันได้ในผืนป่าแห่งนั้นเหมือนกันกับที่อื่นๆทั้งเรื่องของผีป่าผีโพรงหรือแม้แต่เรื่องของเสือสมิงที่ก็เคยถูกพรานในหมู่บ้านฆ่าตายมาแล้วมันเลยไม่ค่อยกล้าออกมาปรากฏตัวให้เห็นอีกแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเคยกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเลยก็เพราะนอกจากชาวบ้านในท้องถิ่นที่เข้าไปหาของป่าหรือล่าสัตว์ ก็ยังมีผู้คนต่างถิ่นหรือแม้แต่พระธุดงค์ที่ชอบเข้าไปปักกฎบำเพ็ญภาวนา เพราะว่าผืนป่ามีความเงียบสงบและกว้างใหญ่ไพศาล ทอดยาวออกไปไกลตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปถึงภาคเหนือตอนล่าง จึงไม่แปลกที่จะเป็นเส้นทางของการปลีกวิเวกหรือแม้แต่คนต่างถิ่นที่ชอบเข้าไปเดินป่าผจญภัยและล่าสัตว์ แต่คนในหมู่บ้านของตาโทนทุกคนจะรู้ขอบเขตของความปลอดภัยจากความคุ้นเคยเป็นหลัก ที่บรรพบุรุษได้สั่งสอนเอาไว้เท่านั้น จะไม่ย่ำกลายออกไปเกินรัศมีของตนเอง ก็เลยไม่เคยมีชาวบ้านคนใดมีอันตรายมาก่อน กาลเวลาต่อมาชาวบ้านก็เริ่มที่จะมีอาชีพอื่นๆที่สร้างรายได้มากขึ้นกว่าการมีวิถีชีวิตแบบเก่าๆก็เลยเหลือชาวบ้านที่ยังเข้าป่าอยู่บ้างแต่ก็น้อยลงซึ่งตะโทนเองแกก็ยังยึดอาชีพการเป็นพรานล่าสัตว์อยู่อย่างเหนียวแน่นและคงเหลือคนที่เป็นพรานอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นทำให้สัตว์จำพวกเสือหรือไม่ก็ช้างเริ่มจะออกมาจากป่าลึกเข้ามาในเขตที่เคยถูกพรานล่าและฆ่าตายตะโทนแกเคยเจอกับพวกมันอยู่หลายครั้งหลายหนแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะไม่ใช่สัตว์ที่ต้องการจะล่า มีอยู่วันหนึ่งขณะที่เข้าป่าไปเหมือนปกติและกำลังมัดห้างอยู่ดีๆบริเวณป่าที่ไม่เคยได้เข้ามานานมากแล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือดังลั่นป่าเข้ามาเสียงที่ได้ยินคล้ายกับว่าจะมีเสืออยู่ไม่ต่ำกว่า2ตัวไม่รู้ว่ามันส่งเสียงร้องคำรามขู่อะไรอยู่ซึ่งเป็นเรื่องแปลกที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นและไม่เคยพบเห็นแบบนั้นมาก่อนหากว่ามันไปพบเจอกับเหยื่อก็คงจะไม่เป็นการยากสำหรับการล่าของมัน ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมา เพราะเสียงนั่นมันดังอยู่ไม่หยุดจนตะโทนแกมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อย ก็เลยตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้างตามเสียงนั่นไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เพราะรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติและผิดธรรมชาติเดินเลยจากนั่งห้างไปราวๆสัก500กว่าเมตรไกลเสียงที่มันพากันร้องคำรามจนลั่นไปหมดจนแอบย่องเข้าไปดูใกล้ๆจึงได้พบว่ามีเสือลายพาดกรอยู่ถึง3ตัว2ตัวคงน่าจะเป็นผัวเมียกันและเป็นพ่อแม่เพราะว่ามีเสือตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ห่างๆนั่นอีกตัวหนึ่งโดยที่2ตัวนั่นมันกำลังยืนจังก้าร้องขู่คำรามพระรูปหนึ่งอยู่แต่พระท่านก็ยังนั่งนิ่งอยู่ในกฎไม่ไหวติงเหมือนว่าไม่อยากจะยุ่งกับสัตว์เดรัจฉานที่เป็นมารมารบกวนการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรหรือแม้แต่จะคิดทำอะไรกับมันให้เป็นการบาปเพราะดูเหมือนว่าเสือ2ตัวนั่นมันจะเข้าไปใกล้ท่านไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เข้าใจว่าท่านเองก็คงจะมีดีอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะดูพรรษาก็คงจะไม่ต่ำกว่า60เข้าไปแล้วแต่เสือ2ตัวนั่นดูจะไม่ยอมลดละเอาได้ง่ายๆมันยังคงเดินวนไปวนมาร้องคำรามไม่หยุดด้วยความโมโห ตาโทนแกไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับมันเพียงแต่อยากจะรู้ว่าเสือนั่นมันจะทำยังไงต่อถ้าไม่ได้เหยื่อ ผ่านไปพักใหญ่ๆก็เหมือนกับมันจะรู้ตัวว่าไม่สามารถจะเข้าไปทำอันตรายอะไรท่านได้ก็เห็นมันหยุดเดินและหยุดร้องคำราม หันมามองหน้ากันแล้วก็ถอยหลังออกมาใกล้ๆกับลูกของมัน จู่ๆมันก็ทำให้ตาโทนต้องแปลกใจเพราะเสือลายพาดกร3ตัวพ่อแม่ลูกนั่น กลับกลายร่างไปเป็นคนขึ้นมาต่อหน้าต่อตาต่อมาก็เดินเข้าไปหาและยืนจ้องมองอยู่ที่หน้าพระธุดงค์อย่างไม่ละสายตา เหมือนจะใช้วิธีทำให้ท่านเกิดความสงสารโดยการอุ้มลูกน้อยขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือลำให้อยู่ตรงหน้าท่าน มีเสียงร้องว่าท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ช่วยลูกของเราด้วยเถิด ลูกของเราป่วยหนักมากไม่มีทางรักษามาหลายวันมากแล้วขอความเมตตาจากท่านสักครั้งด้วยเถิด แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้สนใจ มันก็คงจะคิดว่ามารยาจะสามารถหลอกล่อท่านได้ มันช่วยกันส่งเสียงล่ำร้องอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่ๆเพราะคิดว่ามารยาจะสามารถหลอกล่อท่านได้แต่เมื่อไม่เป็นผล มันก็กลับกลายร่างไปเป็นเสืออีกครั้ง พากันวิ่งไปมาล้อมวงและล้อมคำรามไปด้วยรอบๆที่พระท่านนั่งอยู่ขณะที่มันพากันวิ่งวนอยู่นั่นสายตาของหนึ่งในนั้นมันหันมาเห็นตาโทนที่เผลอโผล่หน้าออกมาพอดี เมื่ออีกตัวเห็นสองตัวก็หันมามองเช่นเดียวกันจนมันหยุดวิ่งไปรอบๆหลวงพ่อพระธุดงค์และหันมาเดินเข้าหาตาโทนแทนที่ตาโทนเองแกก็ไม่เคยกลัวเสืออยู่แล้ว แม้ว่าสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่จะเป็นเสือสมิงก็ตามแกเป็นพรานมานานเสือสมิงก็เคยล่ามาแล้วยิ่งครั้งนี้จวนตัวที่จะต้องเอาตัวรอด และเพื่อไม่ให้มันมาเพ่นพ่านทำร้ายใครได้อีกแม้แต่การเข้ามารบกวนการบำเพ็ญภาวนาของพระธุดงค์ที่ท่านคงไม่สามารถที่จะจัดการกับมันด้วยตัวเองได้ เมื่อมีเหยื่ออยู่ตรงหน้าพวกมันก็ไม่รอช้าที่จะพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่อทันทีระยะที่ห่างกันออกไปเกือบ10 วาแต่ว่ามันรวดเร็วมาก พุ่งกระโจนเข้าเกือบจะถึงตัว แต่ก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นซะก่อน กระสุนที่ตะโทนแกก็ได้ลงอาคมเอาไว้แล้ว พุ่งสวนออกไปเจาะเข้าที่ลำคอของอีกตัวจนหงายหลังกลับไป แต่อีกตัวมันก็พุ่งเข้าใส่ขย่ำเข้าไปที่หัวไหล่ของตะโทนจนหงายหลังพึง แม้ว่าคมเขี้ยวของมันจะไม่ระคายผิวเพราะวิชาอาคมและเครื่องรางของขลังที่แกพกติดตัวไว้ตลอดเวลาแต่ด้วยพละกำลังของมันก็ทำเอาตะโทนถูกเหวี่ยงไปมาจนตั้งตัวไม่ติดไอ้คนที่ถูกยิงมันก็ยังไม่ตายแถมช่วยกันพุ่งเข้ามาขย่ำเหยื่อเป็นการใหญ่ตะโทนยิ่งดิ้นเอาตัวรอดก็ยิ่งหมดเรี่ยวแรงหากว่าหมดท่าสิ้นแรงก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเป็นแน่วิชาอาคมของรางเครื่องขลังคงไม่สามารถจะป้องกันตัวได้อีก แต่ก่อนที่แกจะเสียท่าจู่ๆก็มีเสียงตวาดดังลั่นขึ้นราวกับเสียงของฟ้าผ่าทำให้เสือสมิงสองตัวนั่นละคมเขี้ยวออกจากตะโทนหันไปมองที่มาของเสียงเมื่อครู่เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านยืนอยู่มันก็หันหลังกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันที แต่ร่างของมันกลับถลำเลยออกไป ไม่สามารถตะปบร่างของท่านได้ หันไปที่กฎก็ยังเห็นท่านนั่งนิ่งอยู่แต่ว่าร่างที่ยืนอยู่นั่นคงน่าจะเป็นร่างของกายทิพย์แม้ว่าจะไม่สามารถทำอะไรท่านได้แต่เสือสมิงสองผัวเมียก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมันพุ่งเลยไปที่ร่างของท่านที่นั่งอยู่กระโจนเข้าใส่แต่ว่ากระเด็นหงายออกไปด้านข้างเพราะเข้าไปทำอะไรท่านไม่ได้เหมือนเดิมตะโทนแกตั้งหลักได้ก็ลุกพรวดคว้าปืนคู่กายขึ้นมาหันปลายกระบอกปืนเตรียมจะยิงใส่เข้าไปที่เสือสมิงสองตัวนั่นแต่ก็มีเสียงของหลวงพ่อท่านร้องห้ามไว้ซะก่อน แต่เสือสมิงนั่นมันไม่ยอมหยุด หันกลับกระโจนเข้ามาหาตาโทนอีกครั้งด้วยความโมโหที่ไม่สามารถทำอะไรใครได้เลยแต่เมื่อมันพุ่งกระโจนมาเกือบจะถึงตาโทนกับหลวงพ่อที่ยืนอยู่ร่างของมันทั้งสองกลับวิ่งนิ่งอยู่ตรงที่เดิมและวิ่งอยู่แบบนั้นไม่สามารถเลยเข้ามาใกล้ตาโทนกับหลวงพ่อได้ยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งหมดเรี่ยวแรงย่ำอยู่กับที่แบบนั้นเองสุดท้ายมันก็ยอมหยุดพอดูท่าแล้วคงจะทำอะไรไม่ได้ ทั้งสามพ่อลูกกลับกลายไปเป็นคนอีกครั้ง เดินกลับไปที่หน้ากฎแล้วก็พากันก้มกราบลงที่หน้าของท่านร่างกายทิพย์ของหลวงพ่อท่านหายไปแล้วตาโทนก็เดินแอบเข้าไปนั่งอยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อด้วยสังเกตที่รอยแผลจากคมกระสุนที่แกยิงเข้าใส่จู่ๆก็เริ่มหายไปเหลือแต่เพียงรอยเลือดแดงฉานติดอยู่เท่านั้น นั่งฟังหลวงพ่อท่านเทศนาสั่งสอนเสือสมิงสามตัวพ่อแม่ลูกอยู่คู่ใหญ่ ก่อนที่ทั้งสามจะก้มลงกราบอีกครั้งแล้วก็ลาจากไปเดินห่างออกไปได้สักระยะหนึ่งร่างก็กลายเป็นเสือ แล้วก็พุ่งกระโจนหายเข้าป่าลึกไปท่านไม่ได้สนทนากับตะโทนมากนักเพียงแต่หันมาบอกกับตะโทนว่าถือศีลห้าซะบ้างนะโยมแล้วท่านก็นั่งหลับตาบำเพ็ญเพียรต่อ ตะโทนกราบลาแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่นั่งห้างเพราะว่าใกล้จะค่ำเต็มทน ค่ำนั้นไม่มีการล่าสัตว์เหมือนที่แกเคยทำรุ่งเช้าก็รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปตัวเปล่า หลังจากวันนั้นแกก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์และไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าอีกเลย หันไปถือศีลเข้าวัดเข้าวานับตั้งแต่นั้นมา
ไว้พบกันใหม่ <laughs>